เปิดหนังสือจะได้ความรู้ แต่ถ้าเปิดใจดูจะเจอความรัก ความรักคือการเกื้อกูลไม่ใช่ก้าวก่าย ความรักคือการมอบให้ไม่ใช่แค่เรียกร้อง ความรักต้องใช้เวลาไม่ใช่แค่นาฬิกาที่ซื้อให้กัน เพราะถ้ามีใจยังไงก็มีเวลา แต่ที่บอกไม่มีเวลาจริงๆแล้วคือไม่มีใจ ความรักก็เหมือนการทอดไข่ ต้องใส่ใจและใช้ความรักเข้าผสม ถ้าขาดการปรุงแต่ง รักก็คงจืดชืดไร้รสชาติ แรกรักเหมือนน้ำตาลทุกอย่างหวานไปหมด พอนานไปลอลิงหายก็เหลือแค่น้ำตา ความรักก็เหมือนสถานะออนไลน์ เริ่มจาก sign in พอเบื่อก็ busy พอเศร้าก็บล็อกเลย อย่ารอใช้คำว่าขอโทษในวันที่สาย อย่าพูดคำว่ารักในตอนที่เสียใจ เพราะคำอธิบายมักไร้ประโยชน์ในวันที่เขาจากไปแล้ว อยากให้ความรักยั่งยืนต้องใช้วิธีของสี่สัตว์นี้ครับ หนึ่ง อดทนให้เหมือนอูฐ สอง ไม่พูดมากให้เหมือนปลา สาม ซื่อสัตย์ให้เหมือนหมา และ สี่ บางทีต้องแกล้งโง่ให้เหมือนควาย เพื่อรักษาความสัมพันธ์เอาไว้ เขาว่าโค้กไม่ร้ายเท่าความรัก โค้กกัดกระเพาะ แต่รักไม่ดีกัดเซาะหัวใจ ดูแลใจกันให้ดีๆนะครับ